ตัวคลังข้อสอบ GURU TEST เนี่ยมันจะมีข้อสอบทั้งหมดอยู่ 3 แนว มีร่วมกว่า 5,000 ข้อ หน้าตาเนี่ยมันจะลักษณะคล้ายๆวันที่ประกาศผลจริง เป็นการตรวจข้อสอบแบบอัตโนมัติ มีเฉลยละเอียดเลย คือซัดกันเลยข้อต่อข้อ มีแบบละเอียดแบบนี้ทุกอย่าง น้องบอกพี่บัสแล้ววิชากฎหมายนู่นนี่นั่นต่างๆ มีไหมมี ฝึกให้ไม่จำกัดเลยจนถึงวันสอบ ฝึก unlimit เลย ทวนได้เรื่อยๆ ทวนได้ไม่อั้น ตกแค่ข้อละประมาณ 0.1 บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าลูกอมอีก แต่ลูกอมพิเศษอันนี้จะสามารถแลกกับอนาคตของน้อง กูรูอะคาเดมี่ตัวจริงติวสอบราชการ สวัสดีน้องๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจกูรูอะคาเดมี่ตบมือ นะครับ วันนี้เนี่ยเป็นโอกาสอันดีนะโดยเฉพาะสำหรับน้องกลุ่มตมโดยเฉพาะนะครับ วันนี้น้องหลายคนน่าจะพอรู้จักอยู่แล้วล่ะ GURU TEST เพราะว่า GURU TEST เนี่ยมันเป็นเบื้องหลังของคนสอบติดถูกต้องไหมว่าจะต้องฝึกลักษณะแบบนี้ต้องทำโจทย์ลักษณะแบบนี้ มันจะมีคำพูดหนึ่งคำน้องที่หลายคนเนี่ยชอบพูดกันอยู่ตลอดเวลา รวมถึงที่พี่บัสเนี่ยก็จะชอบพูดคำนี้ให้กำลังใจน้องด้วยพี่บัสจะบอกเสมอว่าคนที่เขาสอบติดเนี่ยเขาไม่ได้เก่งที่สุดหรอก เขาไม่ได้โอ้โหเกิดมาเป็นลูกเทวดาเป็นนักวิทยาศาสตร์ปงปังปงปังเก่งไปหมด ไม่ใช่ และคนที่สอบติดก็ไม่ใช่ว่าต้องเป็นคนที่อ่านหนังสือเยอะที่สุด หรือว่าทุ่มเทอ่านหนักมากที่สุดคำตอบก็อาจจะยังไม่ใช่ แต่คนที่สอบติดจะมีบุคลิกอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือ เขาจะต้องเตรียมตัวให้ถูกต้องที่สุดครับ ดังนั้นคำถามมันเลยย้อนกลับมาว่า แล้วอะไรคือการเตรียมตัวที่ถูกต้องที่สุดคำตอบง่ายๆ คืออย่าลืมฝึกทำโจทย์ และการฝึกทำโจทย์ในท้องตลาดก็มีเยอะแยะ แต่ทำไมตอนจบต้องมาฝึกทำกับตัว GURU TEST อะไรมันคือเคล็ดลับ และ GURU TEST เนี่ยมันช่วยทำให้น้องสอบติดได้ยังไง เดี๋ยวคลิปนี้พี่บัสอธิบายให้นะครับที่มันเป็นเบื้องหลังแล้วปีหนึ่งเปิดเพียงแค่ครั้งเดียวนะ แล้วใบนี้ตรงนี้สาธุเลย ขอให้น้องทุกคนเพราะวันประกาศผลข้อเขียนเนี่ยนะครับ มันจะมีตารางตรงนี้อยู่ที่ด้านล่างขวา มันเป็นการบ่งบอกว่าถ้าน้องสอบผ่านมันจะขึ้นเลย เป็นตัวจริงนี่เห็นปะผ่านเข้ารอบ2สาธุแน่ใครกดไลค์นะโอ้โหพี่บัตรเล่นเล่นมุกอ้อนแบบนี้แล้วใครกดไลค์เนี่ยขอให้ได้เป็นตัวจริงนะเอาแบบนี้แล้วกัน คราวนี้เพื่อเป็นการชุ่มฉ่ำหัวใจนิดนึง เอารีวิวของรุ่นก่อนๆเนี่ยมาให้น้องดู เอาไม่ต้องใครอื่นเลย เอารอบ 96 อัตราก็ได้ คนที่สอบติดเนี่ยนะครับของสถาบันกูรูอะคาเดมี่เนี่ยมากถึง 56 คน ความหมายคือมากที่สุดในประเทศ เพราะถ้าเทียบเท่าเนี่ยคือประมาณ 60% แล้วถูกต้องไหมแล้วถามว่ารุ่นพี่เหล่านี้เนี่ยเขาเตรียมตัวยังไงคำตอบง่ายๆ เขาต้องฝึกทำโจทย์ และการฝึกทำโจทย์เนี่ยจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้ครับดังนั้นเพื่อไม่เสียเวลาเนอะพี่บัสจะเปิดตัว GURU TEST ให้น้องเห็นณบัดนี้ตบมือตบมือนะโอเคไหมครับมา เปิดมาหน่อยนะครับชแวบนี่ตรงนี้ตัวคลังข้อสอบ GURU TEST เนี่ยบอกน้องแบบนี้ก่อนภาษาชาวบ้านง่ายๆคือเราเรียกว่าคลังข้อสอบออนไลน์ไอตัวคลังข้อสอบออนไลน์เนี่ยต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกน้องแบบนี้ปัจจุบันเนี่ยมันมีหลากหลายมากๆถูกต้องไหมไม่ว่าจะเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าผ่าน Google Form ก็ดีซื้อหนังสือมาฝึกทำก็ดีนู่นนี่นั่นแต่คำถามคือทำไมสุดท้ายต้องมาฝึกทำ GURU TEST คำตอบง่ายๆครับน้องตัวคลังข้อสอบ GURU TEST เนี่ยมันจะมีข้อสอบทั้งหมดอยู่3แนวนี่3แนวเริ่มจากแนวที่1ก่อนคือตัวคลังข้อสอบเก่าแบบจริงๆคือเก่าแบบเก่าจริงๆไม่ได้ดัดแปลงอะไรเยอะแยะเลยนะแทบจะหยิบมาเลย 80-90% ตรงนี้พี่บัสก็จะเติมเข้ามาตรงนี้ดังนั้นเนี่ยน้องหลายคนก็จะมีโอกาสได้ฝึกทำว่าอ๋อไอตัวข้อสอบเก่าต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยลักษณะหน้าตาแบบไหนถัดมาอันที่2ครับน้องตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้น้องสอบติดคือพี่บัสเนี่ยมีคลังข้อสอบเก่าพี่บัสก็จะเอาข้อสอบเก่าเนี่ยเอามาหมุนเอามาดัดเอามาขยายผลสาเหตุเพื่ออะไรครับน้องเพราะพี่บัสรู้อยู่แล้วว่าตัวคลังข้อสอบเก่าจริงๆเนี่ยมันเปิดสอบอยู่ไม่กี่รอบถูกต้องไหมดังนั้นตัวคลังข้อสอบเก่ามันก็จะน้อยมากๆถ้าเราฝึกแต่คลังข้อสอบเก่าแบบ 100% สุดท้ายสิ่งที่ตามมาเป็นยังไงครับน้องน้องก็จะฝึกแค่จำนวนน้อยๆซึ่งทำให้น้องเนี่ยยังไม่เกิดประสบการณ์ดังนั้นเนี่ยพี่บัสเลยทำแบบที่2คือลองเอาข้อสอบมาหมุนดิลองมาดัดดิเปลี่ยนจากโจทย์เป็นตัวเลือกจากตัวเลือกขึ้นไปเป็นโจทย์ตัวเลือกช้อยข้อ1ลองมาหมุนเป็นข้อ2หมุนไปหมุนมาโดยเราใช้หลักที่ว่าถ้าน้องทำโจทย์ข้อสอบเก่าได้น้องก็ควรต้องทำแนวลักษณะแบบนี้ได้เช่นเดียวกันโดยที่ต้องไม่หลอกตัวเองนี่คือโจทย์แนวที่2และโจทย์แนวที่3ครับเราเรียกว่าข้อสอบดักทางเช่นถ้าเผื่อข้อสอบออกแนวลักษณะแบบนี้ได้ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับการให้เหตุผลข้อสอบเก่าเคยออกเรื่องการให้เหตุผลแสดงว่าถ้าพี่บัสเนี่ยหมุนแนวนิดนึงดักทางนิดนึงและเราใช้ความรู้เดิมเนี่ยน้องก็สามารถทำข้อนี้ได้เช่นเดียวกันดังนั้นแนวลักษณะแบบนี้เรียกว่าข้อสอบดักทางซึ่งทั้ง3กลุ่มนี้เนี่ยมันรวมกันเนี่ยนะครับมีร่วมกว่า 5,000 ข้อ 5,000 ข้อตรงนี้น้องจะได้ฝึกทำแบบเต็มๆและตกเฉลี่ยนะถ้าเอาเรื่องเกี่ยวมูลค่านะตกแค่ข้อละประมาณ 0.1 บาทเท่านั้นเองถูกกว่าลูกอมอีกแต่ลูกอมพิเศษอันนี้จะสามารถแลกกับอนาคตของน้อง คราวนี้ตัว GURU TEST เนี่ยน้องก็สามารถฝึกติ๊กฝึกทำได้เลยนะครับติ๊กแบบนี้เลยพี่บัตติ๊กมั่วๆนะทิ้งดิ่งแล้วกันทิ้งดิ่งโชว์เอาข้อ1แล้วกันทิ้งดิ่งโชว์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ทิ้งดิ่งไป ครบทุกวิชาน้องสามารถอยากจะข้ามไปตรงนู้นข้ามไปตรงนี้ฟูดพี่บัสอยากจะข้ามนี่เห็นปะ พี่บัสอยากจะข้ามนู่นนี่นั่นข้ามได้เลยนะเห็นปะเอาแบบให้เต็มที่นี่เอาแบบจัดหนักจัดเต็มเอาให้เต็มที่นะเลือกกันไปปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บสามารถข้ามได้แล้วก็มีครบทุกวิชานี่ไล่มาพรบตำรวจนะตัวล่าสุดเลยปี65แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับกฎกตลว่าด้วยจรรยาบรรณนะรอบล่าสุดนะครับยังไงเนี่ยตรงเนี้ยเต็มอยู่แล้วคราวนี้นี่คือประโยชน์ข้อที่1ที่น้องพอเห็นแล้วคราวนี้ประโยชน์ข้อที่2ที่จะเกิดขึ้นครับน้องสังเกตตรงนี้ไหมคือคนที่เขาสอบติดเนี่ยเขาไม่ได้สอบติดเพราะว่าฝึกทำโจทย์เยอะแต่เขาฝึกจากประสบการณ์จริงคราวนี้เนี่ยเรามีเวลาจับเวลาอย่างในห้องสอบรอบนี้เนี่ยการจับเวลาอยู่ที่เท่าไหร่ครับน้องจำได้ไหมเอ่ยอยู่ที่3ชั่วโมงหรือแค่ประมาณ180นาที ดังนั้นใครที่เคยฝึกทำโจทย์แต่ไม่เคยจับเวลาแน่นอนแหละเขาขาดประสบการณ์ แต่คนที่ฝึกผ่าน GURU TEST คือคนที่ได้เปรียบครับ และประเด็นที่ 3 คือน้องสามารถกดส่งคำตอบทันทีอัตโนมัติตรงนี้ได้เลย ซึ่งน้องเนี่ยนะครับจะออกมาเป็นคะแนนแบบสดๆแบบนี้ หน้าตาเนี่ยมันจะลักษณะคล้ายๆวันที่ประกาศผลจริงถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ยเราใช้หลักเกณฑ์เหมือนกัน คือเราใช้เกณฑ์ 60% มาจับแต่รอบนี้พี่บัตมั่วเมื่อกี้มั่วก็ไม่ถูกเลยสักข้อนะ คราวนี้ใช้เกณฑ์กลุ่มเหล่านี้ 60% มาจับ ใช้เกณฑ์ตรงนี้ 60% มาจับ และเป็นการตรวจข้อสอบแบบอัตโนมัติ คราวนี้น้องหลายคนถามพี่บัสแล้วมันจะมีเฉลยละเอียดไหมคำตอบว่ามีครับน้อง เดี๋ยวจะเปิดให้น้องดู ดังนั้นเนี่ยน้องจะสามารถคลิกเดียวรอเวลาแค่ประมาณ 5 วิเท่านั้น จะมีการสรุปผลทำให้น้องไม่ต้องเสียเวลา เพราะหลายคนเนี่ยเวลาที่ชอบฝึกทำข้อสอบเนี่ยทำอย่างเดียวแต่ไม่เคยดูเฉลย เมื่อไม่เคยดูเฉลย ไม่เคยดูคะแนนตัวเอง สิ่งที่ตามมาเป็นไงครับน้อง มันไม่เกิดการพัฒนาถูกต้องไหมดังนั้นตัว GURU TEST เนี่ยมันเลยมาปิดจุดบอดตรงนี้ที่ทำให้น้องหลายคนเนี่ยได้เปรียบกว่าคนอื่นนะครับอันนี้ก็ขึ้นโชว์เลย สอบไม่ติด <laughs> เพราะพี่บัตรเพิ่งได้แค่4คะแนนตรงนี้นะครับคราวนี้ไล่ลงมาต่อครับ คราวนี้ก็จะมีคำแนะนำอย่างเช่นพี่บัตเนี่ยอยู่ในกลุ่มต่ำกว่า 80% ก็จะคล้ายๆเสี่ยมเซมซีนั่นแหละแบ่งออกมาเป็นแรง 80% 100 คะแนนนู่นนี่นั่น แต่ละกลุ่มก็จะมีคำแนะนำที่แตกต่างกันออกไป โดยตม.รอบนี้พี่บัตตั้งคะแนนคนที่สอบผ่าน โดยอ้างอิงสถิติปีเก่ารอบล่าสุดคือ 120 บวก120 บวกดังนั้นเก็บไปให้ได้นะครับ มาถึงตรงนี้แหละนะครับที่น้องหลายคนเนี่ยรอคอยนะครับคือเรื่องเกี่ยวกับการเฉลยละเอียด ส่วนใหญ่คนที่ฝึกผ่านพวก Google Form นู่นนี่นั่นหรือว่าเอกสารทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่มีเฉลยละเอียดให้น้องเพราะว่ามันมีข้อจำกัดเรื่องตัวอักษรใช่ไหมแต่ถ้าเผื่อเป็น GURU TEST เนี่ยมีเฉลยละเอียดเลยแปะเลยปึ้งคือซัดกันเลยข้อต่อข้อมีแบบละเอียดแบบนี้ทุกอย่างน้องบอกพี่บัสแล้ววิชากฎหมายนู่นนี่นั่นต่างๆมีไหมมีทุกอย่างจะหยิบมาอ้างอิงตามแต่ละมาตราเอาแบบให้ชัดแล้วก็ขยายผลทุกอย่างดังนั้นเนี่ยทุกข้อจะมีการเฉลยละเอียดทั้งหมด ไม่มีแบบพี่บัสโมเมข้อนี้อยากตอบนี้ละกันแล้วก็น้องก็อยู่กันเงียบๆว่าเอ้ยทำไมข้อนี้ต้องตอบข้อแบบนี้วะไม่มีนะครับทุกอย่างเนี่ยจะมีการเฉลยละเอียดเก็บครบทุกข้อเก็บครบทุกวิชาและที่สำคัญคืออย่างอันเนี้ยน้องฝึกแค่1ชุดถูกต้องไหมแต่พี่บัสบอกน้องแล้วว่าคลังข้อสอบเนี่ยมันมีมากกว่าประมาณ 5,000 ข้อดังนั้นสิ่งที่ตามมาเนี่ยทำให้น้องเกิดประสบการณ์ใหม่ๆเพิ่มเติมคืออะไรครับน้องฝึกทำชุดใหม่น้องก็สามารถมากดตรงนี้กดเริ่มทำข้อสอบใหม่อีกรอบหนึ่งได้เลยคราวนี้น้องลองดูนะครับคลังข้อสอบใหม่เนี่ยตัวเลขต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยน้องจะสังเกตว่าเฮ้ยพี่บัสจำได้ว่าโจทย์ข้อแรกโจทย์ไม่ได้ถามแบบนี้ถูกต้องข้อที่2มันก็ไม่ได้ถามแบบนี้ถูกต้องตอนนี้น้องจะได้เห็นอย่างหนึ่งแล้วที่น้องหาไม่ได้จากที่ไหนคือประสบการณ์การหมุนข้อสอบใหม่แบบนี้หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้โดยตรงจนครบ 5,000 กว่าข้อดังนั้นเนี่ยข้อสอบที่ทำขึ้นมาไม่ได้ทำให้มันเยอะแบบเลอะเทอะเกินไปแต่เป็นข้อสอบที่เกิดการขยายผลและเกิดการดักทางทั้งหมดอยากให้น้องฝึกทำเพราะถ้าน้องฝึกทำครบเมื่อไหร่เท่ากับว่าอนาคตของน้องการสอบติดก็อยู่แค่เอื้อมด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้แหละทำให้น้องเนี่ยไม่ควรจะพลาด GURU TEST ด้วยประการทั้งปวง คราวนี้ถึงเรื่องเกี่ยวกับราคาบ้าง โดยปกติแล้วเนี่ยพี่บัสจะมีราคาเต็มกับราคาโปรพิเศษที่จะเปิดเฉพาะช่วงวันแรกเท่านั้น วันนี้ก็เลยเป็นข่าวดีนะสำหรับคนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ โดยรอบนี้นะครับ GURU TEST ของตัวตมเหมือนเดิมนะครับพี่บัสจะเปิดแบบฝึกให้ไม่จำกัดเลยจนถึงวันสอบ ฝึก unlimit เลยทวนได้เรื่อยๆ ทวนได้ไม่อั้นเอาให้เต็มที่และที่สำคัญคือมันหมุนข้อสอบเรื่อยๆ น้องจะไม่ต้องฝึกด้วยความจำแต่จะเน้นด้วยความเข้าใจจริงๆ ซึ่งตรงนี้มันคือแก่นของการสอบติด โดยปกติแล้วราคาปกตินะครับจะอยู่ที่ 2,590 แต่รอบนี้พี่บัสใจป้ำนี่ ลดราคาไป 500 บาทนะครับสำหรับน้องที่สนใจรอบนี้ แต่คราวนี้ตอนแรกพี่บัสเนี่ยตั้งราคาลดไว้ที่ 500 และคราวนี้เนี่ยเผอิญนะราคาตรงนี้เนี่ยมีการหลุดออกไปนิดนึง แล้วน้องก็บอกพี่บัสแต่ปีนี้มันเปิดค่อนข้างกระทันหันนะนู่นนี่นั่นพี่บัสก็เลยรู้สึกว่า ว่ะ รอบนี้มันกระทันหันเนอะแล้วคนที่เตรียมตัวจริงๆอยากให้ทุกอย่างราคามันเข้าถึงได้ถูกต้องไหมอยากให้มันตกเฉลี่ยข้อละประมาณ 0.1 บาทเท่านั้น ดังนั้นพี่บัสเลยเอางี้ละกันเอาใหม่ ไม่ลดละราคา 500 บาทไม่เอาละ พี่บัสเลยแบบนี้ละกันบอกกับทีมงานว่าเอาใหม่รอบนี้ รุ่นนี้ช่วยน้องสำหรับตม.โดยเฉพาะ ดังนั้นจากราคา 2,590 บาท จากลด 500 บาท จะกลายเป็นลด 1,000 บาท เหลือเพียง 1,590 บาทครับ ฝึกได้ไม่อั้น ฝึกได้ไม่จำกัด ตกเฉลี่ยข้อละ 0.1 บาทเท่านั้น ครั้งเดียวที่จะแลกกับอนาคต ที่จริงราคานี้เนี่ยเท่ากับบุฟเฟ่ประมาณ 2 มื้อนะ แต่ว่าบุฟเฟ่ครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นบุฟเฟ่วิเศษที่จะทำให้น้องเนี่ยได้สวัสดิการต่างๆ ที่จะทำให้น้องเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาอีกต่อไป บางคนเนี่ยลงทุนกับการต้องเตรียมตัวสอบโทอีกนู่นนี่นั่นแล้ว คราวนี้มันเหลือเพียงแค่ไม้สุดท้ายแล้วอะน้อง ว่ารอบนี้น้องจะติดหรือไม่ติดขึ้นอยู่ว่าน้องมีประสบการณ์ในการทำโจทย์หรือเปล่า ดังนั้นในราคา GURU TEST ที่ตกเฉลี่ยเพียงละข้อ 0.1 บาทตรงนี้พี่บัสรู้สึกว่ามันไม่ได้ไกลเกินเอื้อม และที่สำคัญสำหรับน้องคนไหนที่เป็นลูกศิษย์เก่าของพี่บัสในสำหรับการสอบตม.รอบนี้พี่บัสให้ส่วนลดเพิ่มอีก300 บาทครับ สำหรับน้องกลุ่ม VIP จะเหลือเพียง 1290 เท่านั้น ดังนั้นเนี่ย แทบจะไม่มีข้ออ้างเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับน้อง เกี่ยวกับเรื่องราคาของตัวเองแล้ว เหลือแต่ความตั้งใจและความทุ่มเท ดังนั้นเนี่ยพี่บัสก็ขออวยพรให้น้องทุกคน โชคดีแต่งเครื่องแบบรับสวัสดิการไปถึงความฝันตามที่ตัวเองตั้งใจไว้ และพี่บัสเชื่อว่ายังไงน้องทุกคนมีศักยภาพเพียงพอที่จะประสบความสำเร็จอยู่แล้ว พี่บัสเป็นกำลังใจให้ โดยถ้าน้องคนไหนสนใจนะครับ น้องสามารถทักไปได้ที่ LINE @gurupolice จะมีทีมงานของพี่บัสให้คำแนะนำปรึกษาและมอบราคาพิเศษตรงนี้ให้กับน้อง แต่ว่าจำกัดจำนวนนะ ดังนั้นอย่าลืมรีบทักไปจองสิทธิ์ก่อน ยังไงวันนี้นะครับพี่บัสขอฝากตัว GURU TEST ไว้เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือช่วยที่จะทำให้น้องทุกคนประสบความสำเร็จด้วย ดังนั้นสุดท้ายนี้ก่อนจบพี่บัสก็ขออวยพรให้น้องทุกคนประสบความสำเร็จ ดังที่ตัวเองตั้งใจปรารถนาไว้โอเคไหมครับสู้ๆนะพี่บัสเป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้พี่บัสลาไปก่อนสวัสดีครับ
ถ้าน้องเป็นหนึ่งคนที่อยากจะสอบติดตำรวจในรอบเดียวทั้งนายสิบตำรวจและนายร้อยตำรวจครบทุกสายงานวันนี้พี่บัสมีข่าวดีมาบอกครับตอนนี้พี่บัสได้เปิดคอร์สติวหวังผลครบทุกสายงานครับน้องเพื่อให้คนที่มีความตั้งใจอยากจะเอาความสำเร็จไปฝากคุณพ่อคุณแม่ภายในปีนี้โดยความพิเศษของหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรเดียวที่ทำให้น้องสอบติดยกห้องมากกว่า 82% ด้วยความคุ้มทั้งหมดอยู่ 3 อย่างครับน้องเริ่มจากความคุ้มที่ 1 น้องจะได้รับตำราเรียนที่ไม่มีในท้องตลาดโดยตำราเรียนเนี่ยน้องจะได้เห็นเลยว่าชีตสรุปเป็นยังไงหัวข้อสำคัญอะไรและที่สำคัญเทคนิคอะไรที่จะทำให้น้องเนี่ยทำข้อสอบทันเวลาอย่างที่2ครับน้องทุกบททุกวิชาจะผ่านการติวโดยพี่บัสเจ้าของเพจกูรูอะคาเดมี่ครับน้องที่ทำให้น้องเนี่ยสอบติดตำรวจมามากกว่า10 ปีรวมจำนวนคนมากกว่า 20,000 คนและเป็นเพียงสถาบันติวเดียวครับน้องที่ได้รับเชิญเป็นอาจารย์พิเศษที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจซึ่งเป็นเครื่องการันตีว่าถ้าน้องเรียนหลักสูตรนี้และน้องทุ่มเทจริงๆน้องสอบติดแน่นอนและข้อที่3ครับหลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรการเรียนออนไลน์ดังนั้นน้องไม่ต้องไปเสียค่าเดินทางน้องไม่ต้องไปเสียเวลาอย่างอื่นน้องสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาสะดวกมากๆและที่สำคัญน้องหลายคนจะชอบกังวลว่ากลัวเรียนไม่เข้าใจกลัวเรียนแล้วติดปัญหาต่างๆน้องจะได้ไลน์ส่วนตัวของพี่บัสและเบอร์โทรในกรณีที่น้องสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมน้องสามารถทักหาพี่บัสได้โดยตรงครับไม่ต้องอายเพื่อนเลยโอเคไหมดังนั้นด้วย3คุ้มตรงนี้จะเป็นเครื่องการันตีครับน้องถ้าน้องคนไหนได้เรียนหลักสูตรนี้และน้องมีความตั้งใจจริงปีนี้จึงเป็นปีโอกาสทองที่ทำให้น้องสอบติดในรอบเดียวดังนั้นถ้าน้องคนไหนสนใจหลักสูตรนี้อยากจะทุ่มเทกับความฝันหลักสูตรนี้น้องสามารถทักไปที่ Line @gurupolice จะมีพี่บัสและทีมงานของพี่ให้คำปรึกษาก่อนที่น้องจะติวซึ่งตกชั่วโมงต่อการเรียนเนี่ยไม่ถึง50 บาทดังนั้นไม่มีข้ออ้างแล้วขึ้นอยู่ความตั้งใจของน้องแล้วเดี๋ยวเจอกันในคอร์สครับ